เอาดึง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 
ไม่แย่งหนีวะ
โอ้ยของแท้นะ ตายแล้วเสือ เดี๋ยวนุกเดี๋ยว ออกไปออกไป
โอ้หายใจก่อน ไอ้ดึงนี่ดึงก็ได้
กองปานภูเขาพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนครับผมกะมื้อนี้ครับพี่น้อง หลังจากที่ผมได้ลงรูปไปเมื่อวานเนาะพี่น้องเป็นหมูที่ตายจำนวนหลายๆตัวครับพี่น้องผมก็เลยจะมาตอบคำถามเทื่อเดียวตอบคำถามเป็นคลิปก็แล้วกันพี่น้องเนาะว่า หมูที่ตายเมื่อวานนี้พี่น้องหลายๆตัวนั่นกะเป็นหยังคือตายเหตุผลว่าเป็นหยังคือตายแล้วกะ อีกอย่างหนึ่งก็คือหมูที่ตายนั่นบ่แม่นฟาร์มที่ผมเฮ็ดงานอยู่เด้พี่น้องเป็นฟาร์มของลูกชายเฒ่าแก่ครับพี่น้องแต่ว่าเป็นเครือข่ายอันเดียวกันแหละพี่น้อง ลูกชายเฒ่าแก่นี่จะเอาลูกหมูครับพี่น้องลูกหมูจากฟาร์มใหญ่ที่ผมเฮ็ดงานอยู่นี่ไปเลี้ยงไปขุนขายครับพี่น้องอีกทอดหนึ่งเนาะ ว่าไงก็คือซื้อลูกหมูจากฟาร์มของพ่อนี่ไปเลี้ยงครับพี่น้องแต่ว่า การทำงานการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็จะใช้คนงานของ ฟาร์มใหญ่ครับพี่น้องใช้คนงานของฟาร์มของเฒ่าแก่นี่ไปช่วยเวลามีอิหยังที่จำเป็นหรือว่าหลายๆครับพี่น้องก็จะเอาพนักงานของ ฟาร์มนี่ไปช่วยครับพี่น้องผมก็เลยได้ไปช่วยวานนี้ครับพี่น้องเนาะ ก็ ก่อนที่จะไปเบิ่งคลิป และก็เหตุผลที่หมูตายนั่นครับพี่น้องผมก็อยากอธิบายก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่า ผมนี่ครับพี่น้องเฮ็ดงานอยู่ประเทศเกาหลีใต้เลี้ยงหมูครับพี่น้องบ่ได้อยู่ประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องที่ ทักเข้ามาถามซื้อหมู บ่ว่าจะเป็นลูกหมูบ่ว่าจะเป็นแม่หมู หรือว่าแม่หมูท้องแม่หมูปดอันนี้ผมบ่ได้ขายครับพี่น้องเพราะว่าผมเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศครับพี่น้อง ก็สำหรับพี่น้องที่ติดตามผมอยู่ก็จะรู้ดีเนาะพี่น้องเนาะว่าผมอยู่ประเทศเกาหลีใต้ครับพี่น้อง ที่ผมเฮ็ดคลิป ลงไปเกี่ยวกับการผสมการเลี้ยงหมูการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เกี่ยวกับหมูทุกๆอย่างครับเพราะว่าผมอยากจะแชร์ประสบการณ์ครับพี่น้องแชร์ประสบการณ์ที่อยู่ในต่างประเทศนี่ การเลี้ยงหมูนี่ครับพี่น้องเขามีการเลี้ยงที่เป็นระบบเป็นการบริหารที่ดีครับพี่น้องผมก็อยากจะ แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้สู่พี่น้องที่ กำลังเฮ็ดฟาร์มอาจจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่าที่อยากจะพัฒนาในการเลี้ยงหมูให้มันดีขึ้นครับพี่น้องให้มันดีขึ้นเนาะอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องที่ผมลงรูปไปเมื่อวานนี้พี่น้องที่เป็นหมูตายเนาะก็มีสมาชิกอาจจะเป็นพี่น้องใน Facebook แหละพี่น้องบ่แม่นสมาชิกโดยตรงกันแล้วกันเนาะ แต่เพิ่นก็รู้ว่าผมอยู่จังหวัดสกลนครครับพี่น้องเพิ่นเอารูปที่ผมลงหมูตายนี่ครับพี่น้องเอาไปลงในเฟซเพิ่นแล้วก็ มีคนถามเข้ามาครับพี่น้องว่า เอ๊ะ พี่ หมูที่ตายนี่อยู่จังหวัดใด อยู่ไส อยู่ไส เพิ่นก็ไปตอบว่าอยู่จังหวัดสกลนคร อันนี้ก็ผมก็บ่อยากเฮ็ดแบบซี้เนาะพี่น้องเนาะ การเฮ็ดแบบซี้มันก็บ่ดีพี่น้อง เฮ็ดให้พี่น้องชาวเกษตรกรที่เลี้ยงหมูของเฮานี่แตกตื่นหรือว่าตกใจ อาจจะเป็นว่าเพิ่นอาจจะคิดหลายว่า เอ้ย หมูที่ตายนี่เป็นโรคหรือเปล่า เป็นนั่นเป็นนี่หรือเปล่า ผมก็อยากให้พี่น้องที่เอารูป หรือว่าเอาโพสต์ที่ผมโพสต์ลงไปนั่นครับพี่น้อง ที่เอาไปแชร์ไปส่งต่อหลายๆ คนอื่นครับพี่น้อง ผมอยากให้รู้ความจริงก่อนครับพี่น้องว่าเหตุการณ์นี้เป็นย้อนหยังถึงตาย บ่แม่นว่าอยู่ๆ จะเอาไปลงเลย บ่แม่นครับพี่น้อง ผมก็อยากให้พี่น้องนี่รู้ทราบข้อเท็จจริงก่อน ก่อนที่จะเอาไปแชร์หรือว่าเอาไปโพสต์เนาะพี่น้องเนาะ เอามาเข้าเรื่องกันเลยพี่น้อง สำหรับหมูที่ตาย เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งเลยกันแล้วกันพี่น้องว่าเป็นหยังคือตายครับพี่น้อง ผมลากเมื่อวานนี่พี่น้อง ตั้งแต่บ่ายโมงจนฮอด 3 ทุ่มเกือบตายพี่น้อง หมูน้ำหนักมันก็หลายเนาะพี่น้อง น้ำหนักหลาย น้ำหนัก 100 กว่าโลครับพี่น้อง ต่ำสุดก็ 100 โลแหละ แต่ละตัวก็ได้ โอ้ ลากจนขาล้าเลยพี่น้อง ผมนี่ขาอ่อนไปหมดเลย กลับมาถึงห้องเมื่อคืนนี่ พออาบน้ำได้บ่ได้กินข้าวเลยพี่น้อง ผมนอนเลยครับพี่น้อง เมื่อยแฮง แต่ว่าเฒ่าแก่เพิ่นก็ให้เงินอยู่เด้อพี่น้อง ให้เงิน ให้เป็นแบบเงินพิเศษนะพี่น้อง ให้เป็นเงินพิเศษ เป็นทิป ว่าง่าย เป็นทิปค่าเมื่อย เพราะว่าหมูนี่มันตายเนาะพี่น้องเนาะ มันตายแล้วก็มันเหม็น มันเหม็นแล้วเนาะ มันตายตั้ง 3-4 มื้อแล้ว อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง อยู่ประเทศเกาหลีใต้นี่ ฟาร์มหมูทุกๆ ที่ครับพี่น้อง เพิ่นจะมีประกันครับพี่น้อง มีเงินประกัน เวลาหมูตาย เป็นหยังคือตาย เป็นนั่นเป็นนี่ตายนี่ บ่ว่าจะเป็นไฟดับ บ่ว่าจะเป็นหมูป่วยเป็นโรค เพิ่นจะบ่ย้ายหมูพี่น้อง เพิ่นจะบ่ย้าย จะบ่จับแบบซากสัตว์ครับพี่น้อง เพิ่นจะปล่อยทิ้งไว้เลย จนกว่าทางเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์หรือว่าเจ้าหน้าที่ประกันเพิ่นมาครับพี่น้อง มาเช็ค มาตรวจ มานับแล้ว จั่งสามารถเอาออกมาได้ครับพี่น้อง จั่งสามารถเอาออกมาได้ ในกรณีเคสที่ตายเมื่อวานนี้คือกันครับพี่น้อง ตายตั้งแต่วันศุกร์พู้นแหละพี่น้อง วันศุกร์วันเสาร์พู้นละ เพิ่งจะได้เอาออกกับวันจันทร์ครับพี่น้องเนาะ เพราะต้องรอทางหน่วยงานเพิ่นมาตรวจสอบครับพี่น้อง มาเช็คว่าเป็นเกี่ยวกับหยัง เพราะว่ามาเคลียร์เรื่องจำนวนการตายจักโต น้ำหนักเฉลี่ยเท่าใด ว่าจะมีผลเรื่องเงินประกันครับพี่น้อง เงินประกันเนาะ แต่บ้านเฮานี่ผมคิดว่าน่าจะบ่มีเงินประกันล่ะพี่น้อง บ่มี ถ้าตายก็คือตายเลย รัฐบาลก็อาจจะช่วยได้นิดๆ หน่อยๆ พี่น้องเนาะ นิดหน่อย ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศสดๆ นำกันเลยครับพี่น้อง ว่าหมูเฮานี่เป็นหยังคือตายครับพี่น้อง ไปนำกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ ทุกคนครับผม คลิปนี้พี่นี่ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งหมูตายอีกเหมือนเดิมครับ รอบนี้ก็ 350 ตัวครับพี่น้อง จะเป็นหมูใหญ่ครับ เป็นหมูใหญ่รอบนี้เนาะ กำลังดึงออกมานี่แหละครับพี่น้องเนี่ย เป็นหมูรุ่น 115 ถึง 118 กิโลครับพี่น้อง หมูพร้อมขายแล้วพี่น้อง หมูพร้อมขาย ตัวหนึ่งก็เฉลี่ยอยู่ที่ 10,000 กว่าบาทพี่น้อง เกือบ 20,000 บาทบ้านเฮา ตีเป็นตัวเลขกลมๆ กะ 17,000 18,000 ครับพี่น้อง 17,000 18,000 บ้านเฮาเนาะ สักคูณ 350 ตัวครับพี่น้อง คิดเบิ่งครับพี่น้อง คิดเป็นราคาเบิ่งเนาะ คิดเป็นเงินเบิ่ง หมูพร้อมขายแล้วครับพี่น้อง จะขายมื้อนี้แหละครับพี่น้อง ขายมื้อนี้ เหตุผลที่ตายก็เพราะว่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง บ่มีคนดูแล เถ้าแก่บ่จ้างคนครับพี่น้อง หมูทั้งเบิดนี่ก็มีประมาณ 1,500 ตัวครับ บ่จ้างคนดูแลครับพี่น้อง เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่ายครับพี่น้องเอ้ย พัดลมดับครับพี่น้อง ไฟบ่มี แถมบ่มีคนดูแลอีกครับพี่น้อง กว่าจะมาเห็นก็ตายเบิดแล้วพี่น้อง ตายเบิดเลย ตายเบิดคอกเลยเฮานี่ ตั้งแต่คอกทางหน้าพู้นครับพี่น้อง มาถึงครั้งนี้ครับพี่น้อง ตายเบิดเรียบร้อย จะเหลือกะเหลือคอกนี่ครับพี่น้อง เหลือคอกนี่ ฝั่งนี้น่ะตายเบิดแล้ว เอา เดี๋ยวพี่น้อง ผมไปเฮ็ดอันนี้ก่อน ไปดึงออกก่อนครับพี่น้อง เอา ดึง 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 ดึง
ไม่แง่หนีวะ
โอ้ย ของแท้นะ ตายแล้วเสีย เดี๋ยวนุก เดี๋ยว ออกไป ออกไป
โอ้ หายใจก่อน
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ขนเรียบร้อยแล้ว 350 ตัว กองปานภูเขาพี่น้องเอ้ย ใส่แมคโครคีบขึ้นรถดั้มครับพี่น้อง เอ้ย เหม็นกะเหม็นครับ คลิปนี้ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้อง จะกลับบ้านแล้วครับ หนาวแฮงพี่น้อง ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะพี่น้องเนาะ ทางช่องอีสานอินโคเรียครับเนาะ สวัสดีครับ